ธีการรักษาอย่างไรบ้างคะ
ต้องดูว่ามันอักเสบไหมปวดฉี่บ่อยเนี่ยบางทีไม่แน่ว่าอาจจะมาจากกระเพาะปัสสาวะอย่างเดียวบางทีมาจากไตก็ได้ กรวยไตอักเสบไตอักเสบเป็นนิ่วในไตเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเป็นนิ่วในกระเพาะปัสสาวะมีหลากหลายมากแต่ถ้าหากว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบล้วนๆตรงๆเนี่ยแนะนำว่า อย่าอยู่ในอริยบถใดอริยบถหนึ่งนานเกินไปนั่งนานๆนี่ก็จะทำให้ปวดบั้นเอวปวดหลังแล้วก็ทำให้น้ำปัสสาวะมันตกตะกอนและกลายเป็นนิ่วได้เขาถึงได้บอกว่ามี4อริยบถ พยายามขับเคลื่อนร่างกายให้เคลื่อนไหวเพื่อจะได้ขับถ่ายอย่าให้ตกค้าง และในขณะเดียวกันก็ อาหารที่บำรุงกระเพาะปัสสาวะต้องมีรส หวานเย็นพอสมควรขม หวานเย็น ขมหวานเย็นอย่างเช่นรากหญ้าหวาง อันนี้ไม่ได้เป็นอาหารเป็นยาที่จริงหลวงปู่มียากระเพาะปัสสาวะอักเสบนะ ก็ทำด้วยรากหญ้าหวาง คุณสุนันทาเขากินดีพอดีแล้วเลิกกิน แล้วก็ไม่ยอมกินต่อไงพอไม่ยอมกินต่อมันก็เลยมีปัญหาเรื้อรังแล้วถ้ามันนานๆเข้ามันจะกลายเป็น กระเทือนถึงไต พอไตเสียก็ตับ ตามมาด้วยอาจจะเป็นมะเร็ง มันก็จะถึงน้ำดีน้ำเหลืองเราเนี่ยถ้ามันไม่ได้เคลื่อนไหวแล้วอัดอั้นอยู่บ่อยๆเข้าเนี่ยมันอาจจะเป็นมะเร็งได้ เรารู้กันว่าน้ำเหลืองเนี่ยมันคอยจะกำจัดของเสียแล้วก็เป็นด่านตรวจโรคชนิดหนึ่ง อะไรผ่านเข้าไปน้ำเหลืองมันจะทำหน้าที่ดูแลแต่ถ้าน้ำเหลืองอ่อนแอ มันก็ไม่ได้ละ ไม่ใช่แล้วน้ำเหลืองอ่อนแอก็มาจากตับกับไต แล้วก็ถุงน้ำดี อันนี้ก็ต้องดูแลองค์รวมสุขภาพยาอย่างใดอย่างหนึ่ง จบ
สาธุค่ะปุจฉา
วิสัชนา
กราบนมัสการหลวงปู่อย่างสูงลูกมีอาการปวดหัวเข่าและไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะทางโรงพยาบาลแจ้งว่าหมอนรองกระดูกเข่าเสื่อมแพทย์ลงความเห็นว่าจะต้องทำการผ่าตัดอยากเรียนถามหลวงปู่ว่าถ้าไม่ต้องผ่าตัดจะต้องดูแลรักษาอย่างไรคะ
ถ้าอายุไม่มากเนี่ยไม่เกิน60ขึ้นเนี่ยอยู่ประมาณสัก 40-50 เนี่ยยังไม่จำเป็นต้องผ่าตัด ถ้าเกิน60ไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็หาวิธีดูแลสุขภาพลดน้ำหนัก แล้วก็กินอาหารที่มีแคลเซียมบำรุงกระดูกเนี่ยมันก็จะช่วยได้ก็อย่างเมื่อครู่นี้บอกว่าอาหารที่มีรสมันจืดเนี่ย พวกถั่วต่างๆเนี่ยมันจะบำรุงกระดูกนะเวลาฉันทำยาบำรุงกระดูกเนี่ยฉันจะใส่เม็ดมะขาม เม็ดมะขามที่เรากินทิ้งๆเนี่ยฉันจะเอามาใส่ กับกระดูกงูเหลือม ยาบำรุงกระดูกที่ฉันทำแล้วก็จะใส่ยาชนิดหนึ่งที่เป็นยาพิษก็คือเขาเรียกว่าสลัดได แต่พวกคุณทำกินไม่ได้เพราะว่าไม่รู้จักค่าพิษของมันเพราะสลัดไดโดยตรงเนี่ยกินแค่นิดเดียวก็จะถ่ายเป็นไส้ไหลเลย มันเหมือนกับยาสลอดแต่ รู้จักวิธีฆ่าพิษมันจะเป็นประโยชน์ต่อกระดูกมันจะแก้โรครูมาติกรูมาตอย แก้อาการปวดข้อในกระดูกได้ แล้วก็ ถ้าอยากจะกินอาหารก็ไปหาหนังสืออาหารบำบัดโรคเก้ารสมาดูแล้วเปิดดูว่ายาอะไรบำรุงกระดูกอาหารอะไรบำรุงกระดูกได้บ้างแล้วจะกินยาควบคู่กันไปเขาก็มียาปวดข้อกระดูกยาบำรุงกระดูกยาแก้รูมาตอยยาแก้เกาต์เขามีอยู่ แล้วกินยาเนี่ยอย่าเอาฉลากเป็นประมาณนักเพราะบางทีบางครั้งคนเป็นเบาหวานเนี่ยคราวก่อนนี่คนเป็นเบาหวาน กินยา3 เม็ดเบาหวานไม่ลดก็กินมันอยู่3 เม็ดอย่างนั้นน่ะ การที่ฉันตั้งพิกัดยาไว้3 เม็ดก็เพื่อว่าคนมีธาตุอ่อนกินระดับนี้รักษาได้แต่คนที่ธาตุแข็งเนี่ยมันต้องขยับขึ้นโดยตัวเอง3 เม็ดไม่อยู่ก็เป็น5 เม็ดหรือ4 เม็ด ทุก6 ชั่วโมงไอ้ทุกเช้าเย็นไม่อยู่ก็กลายเป็น3 เวลาอย่างนี้เป็นต้น ยาเนี่ยมันมีฤทธิ์ของมันอยู่แล้วแต่เรากินไม่ถูกแล้วเราไปเชื่อหมอมากคือเชื่อฉลากยาด้วยแต่ไม่เชื่อตัวเองคือตัวเองต้องเป็นหมออันดับต้นหมออันดับต้นคือต้องวิเคราะห์ได้ว่า อาหารอย่างนี้ยาอย่างนี้น้ำประเภทนี้ควรกินดื่มอย่างไรจึงจะเหมาะสมและถูกกับโรค ไม่ใช่กินแล้วไม่หายนะที่กินไม่หายคือกินไม่เป็น กินแล้วไม่ดียาฉันไม่มีคำว่ากินไม่หาย มีแต่กินตาย <laughs> ไม่มีแต่มีอยู่ว่ากินไม่เป็นเท่านั้นเองอ่ะกินยาไม่เป็นคือไม่รู้อ่ะอย่างยาลดความดันเนี่ย บางคนตะบี้ตะบันกินจนกระทั่งความดันมันลดวูบวาบหัวทิ่มบ่อ รู้ว่ามันกิน3 เม็ดแล้วความดันมันลดมากก็แสดงว่าธาตุเราอ่อนมากก็ลดลงมาเหลือ2 เม็ดเหลือเม็ดหนึ่งอย่างเงี้ยกิน3 เวลาแล้วมันไม่ไหวก็ขยับมาเป็น4 เวลาอย่างยาแก้ไข้ โรคไข้ 2009 นะ บอกตรงๆก็คือว่าดูแลสุขภาพตัวเองกินอาหารให้ครบ5 หมู่ออกกำลังกายให้เพียงพอแล้วก็พยายามอย่าเป็นพาหะของโรคที่จะแพร่ แล้วก็ตากแดดเช้าๆกินอาหารที่มีวิตามินซีฉันพูดถึงอาหารนะไม่ใช่วิตามินซีบริสุทธิ์เพราะวิตามินซีบริสุทธิ์เนี่ย ร่างกายมันจะรับวิตามินซีเกินไปจนกลายเป็นเลือดเป็นกรด ปกติเรากินอาหารที่มีวิตามินซีเนี่ย มันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นกากและร่างกายจะดูดเอาไว้เฉพาะที่จะใช้และที่เหลือก็จะขายทิ้งใช่ไหมแต่ถ้าวิตามินซีบริสุทธิ์เนี่ยมันไม่มีสิทธิ์คายทิ้งเพราะร่างกายมันโดนบังคับให้ดูดไว้ แล้วสุดท้ายมันก็กลายเป็นว่าเลือดเป็นกรด ไอ้งั้นจะเป็นผลเสียระยะยาว อย่าไปเชื่อบริษัทยาหลอกขายยาเราแล้วเราก็ต้องไปกินมันอยู่ตลอดเวลา อาหารที่มีวิตามินซีเยอะแยะก็มี เราก็ มากินอาหารยาลดไข้ยาลดไข้ที่ฉันทำเนี่ยมันไม่เป็นผลต่อไตและตับแม้คุณกินพาราก็มีผลเสียต่อไตและตับ เวลาคุณกินยาลดไข้สมุนไพรที่ฉันทำเนี่ยคุณจะเห็นว่าถ้าคุณได้รู้ตัวเองนะ ไข้เนี่ยมันจะค่อยๆลดแบบชนิดที่ไม่กระเทือนไตตับ มันจะลดแบบสุขุมเขาเรียกว่าลดไข้แบบสุขุม แล้ว6 3เช้าเย็นไม่ไข้ไม่ลดก็กินเช้ากลางวันเย็น3 เม็ดไม่หายก็เป็น5 เม็ด หลวงปู่ไปอุดรกลับมาไอ้คนข้างหลังเนี่ยมันขยันจามเหลือเกินอ่ะ มันทั้งจามทั้งไอไอ้เราก็ ต้องอย่างนี้ มันไม่มีผ้าอนามัยปิดปากนี่เราก็ต้องดึงลงไปแล้วมันก็จามไอใส่เราเนี่ย สุดท้ายทำไง เริ่ม พอลงจากเครื่องบินมาเริ่มคายตา คันจมูก แล้วก็คันรูหูคืนนั้นเนี่ยปวดตามข้อกระดูกเต็มไปหมด แล้วก็ไข้ขึ้นสูงมาก ต้องคว้ายาโสมฟ้ากินฉันรู้ว่าร่างกายเราขาดสมดุลก็คือไม่แข็งแรงที่จะมีภูมิคุ้มกันต้านทานโรคก็กินยาโสมฟ้าเพราะยาโสมฟ้ามันจะเป็นยาบำรุงทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น2 เม็ดแล้วก็มากินยาลดไข้อีก5 เม็ดเช้าขึ้นถึงจะได้ออกไปแสดงธรรมได้แล้วตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้ก็ไม่เห็นมีไอมีจามไม่ปวดข้อไม่มีน้ำมูกไหล รักษาได้โรคไข้หวัดเนี่ยไม่ใช่รักษาไม่ได้ สำคัญว่าเราต้องพักผ่อนด้วยต้องนอนหลับให้เพียงพอ จบ
สาธุค่ะคุณช้า
วิสัชนา
ท่านนี้นะคะมีอาการเสียดท้องแล้วก็ท้องอืดลำบากมากต้องใช้ยาระบายตลอดมีวิธีอย่างไรขอความเมตตาอย่างสูงค่ะ
เสียดายน้ำลิ้นจี่เขาไม่ได้เอามาให้คุณถ้าคุณทานน้ำลิ้นจี่คุณจะหายอาการพวกนี้ทันทีเลย น้ำลิ้นจี่ของฉันไม่ใช่น้ำลิ้นจี่ที่คั้นมาจากลิ้นจี่เท่านั้นนะมันหมักด้วยสมุนไพร แต่มันเป็นเครื่องดื่ม ถ้าต้องถามคุณสุนันทาคุณสุนันทา กินแล้วท้องสบายไหม นี่เป็นพรีเซนเตอร์นะเป็นพรีเซนเตอร์ เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปติดหน้าขวด
อาสาหะจะมีให้ดื่มไหมคะ
อาสาฬหะน่าจะมีนะ น่าจะมี
เชิญ
แต่ถ้าไม่มีตอนนี้คุณไปเอายาเขาเรียกว่ายาลดกรดในกระเพาะมียาขับลมยาลดกรดแล้วก็ยาเคลือบกระเพาะก็ได้กินยาเคลือบกระเพาะตัวเดียวก็ได้เพราะอันนั้นมันก็ขับลมแล้วแล้วในยาเคลือบกระเพาะเนี่ยมันจะมียาถ่ายอยู่ตัวหนึ่ง มันจะทำให้ระบายอ่อนๆแล้วก็เคลือบกระเพาะไม่ทำให้ท้องอืดท้องเฟ้ออย่างนั้นกินยาเคลือบกระเพาะดีกว่า จบ
ค่ะสาธุ
อีกสักคำถามหนึ่ง
ค่ะ
หิวข้าวแล้วได้กลิ่นปลาเค็ม
ค่ะ ปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
คุณพ่อเป็นโรคถุงลมโป่งพองนะคะเพราะว่าสูบบุหรี่จัดมานานแต่เลิกสูบได้ประมาณ 5-6 ปีแล้วแต่คุณพ่อก็จะเหนื่อยง่ายเพราะหายใจไม่สะดวกมียาหรือมีวิธี ในการที่จะช่วยหายใจเหมาะสมกับโรคมีไหมคะ
ถุงลมโป่งพองต้องแนะให้กินยาแก้หืดหอบ และกินอาหารที่มีรสร้อนเผ็ด ร้อนเผ็ดห้ามกินอาหารที่รสเปรี้ยวหวานขม กินอาหารที่มีรสร้อนและเผ็ดเช่นน้ำขิงอย่างนี้เป็นต้น ดื่มน้ำขิงอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็นอกจากกินอาหารแล้วก็ยานั้นก็ควรจะกินยาแก้หืดหอบซึ่งฉันมีทำอยู่แล้วก็ ใช้ขี้ผึ้งเทพโอสถ เอามาใส่ช้อนแล้วก็ใช้ไฟลนแล้วก็สูบควัน จะช่วยทำให้หายใจสะดวกขึ้น แต่จะรักษาไม่ได้แต่ว่าอยู่อย่างสบายขึ้นรักษาก็คงจะไม่ได้คือทำให้หนังยางที่มันยืดแล้วจะทำให้มันหดกลับมาอย่างนั้นก็ต้องกินยาปรุงชีวะมากพอสมควรที่จะทำให้กล้ามเนื้อมันหดกลับ คุณต้องเปลืองค่ายาปรุงชีวะมากพอสมควร ซึ่งถามว่าถ้าอายุไม่มากก็กินเถอะแต่ถ้าอายุมากแล้ว รออย่างเดียว แต่ถ้ากินยาปรุงชีวะได้ไหมได้ยาปรุงชีวะมันเป็นยาร้อนจะทำให้กล้ามเนื้อหดตัว แล้วสิ่งที่เสื่อมก็จะกลับคืนมาในระดับหนึ่ง จบ
สาธุค่ะมีผู้ถามบอกว่าแล้วของหลวงปู่มีไหมคะยาปรุงชีวะ
มียาปรุงชีวะก็มีแต่เห็นเขาแจ้งมาว่าเหลือประมาณ30กว่าซอง
มี
จะหมดแล้วฉันก็ยังไม่มีเวลาที่จะหมักยาปรุงชีวะทำยากเพราะฉันใช้เวลาหมักเป็นเดือน ถ้ามีก็ต้องรีบไปดูว่ามีเพราะมันเหลือแค่30 ซอง เอาที่แจ้งเมื่อวานนี้ยังไม่มีเวลาทำเพราะมัวแต่ตรอนออกไปแสดงธรรมเขาให้ทำเพิ่มเห็นว่ายอดมีเหลืออยู่ประมาณแค่30จากเดิมประมาณ500กว่า
ค่ะแล้วมีข่าวดีนะคะพอดีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องน้ำปรับธาตุบอกว่าวันนี้มีน้ำลิ้นจี่มาด้วยเจ้าค่ะหลวงปู่
มีเหรอ
ค่ะเขาบอกมีค่ะ
เฮ้ยเมามั้ง
ไม่เมานะ อ๋อเพิ่งแช่นิดๆอะไร
เหรอมัน
นิดๆนะ
หลวงปู่กลัวว่าเดี๋ยวจะเมานะ มันหมักนานเกินไปเขาใส่โยเกิร์ตเยอะไปหน่อย
ดื่มแต่น้อยใช่ไหมคะ
แต่มันไม่เป็นผลเสียอะไร
เป็นผลดีนะคะ เหมือนไวน์
เลือดลมสูบฉีด
เหมือนไวน์นะคะ
ลองดูก็ได้ลองดูก็ได้แต่อย่าไปดื่มเยอะเดี๋ยวหัวทิ่มเลย
ค่ะ ค่ะก็เรียนเชิญได้นะคะที่ รถเจ้าหน้าที่นะคะมีทั้งน้ำปรับธาตุนะคะแล้วก็จะมีน้ำสมุนไพรแล้วก็มีน้ำลิ้นจี่
น้ำปรับธาตุเนี่ยมันจะเป็นยาบำรุงไตขับปัสสาวะ ค่าของไตคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังเนี่ยคนกินน้ำปรับธาตุแล้วไปตรวจค่าของไตดีขึ้นนะคุณหมอโรงพยาบาลยังยอมรับเลยว่าคุณไปทำอะไรมาทำไมค่าของไตกลับดีขึ้น หมอศิริราช น้ำยาปรับธาตุ แต่ไม่ค่อยอยากกินเพราะมันขมใช่ไหมชอบของหวานเนี่ยทำสันดานมนุษย์ <laughs> มนุษย์ชอบกินของหวานเสมออะไรเงี้ยไม่ถูกต้อง หวานเป็นลมขมเป็นยาพอแล้วหิว
ค่ะ
แหมมันก็ขยันทอดจังเลยละวะ
จบแล้วค่ะ
พอ
ค่ะสุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะน้อมถวายสังฆทานค่ะก็
หิวแล้ว
กราบเรียนเชิญนะคะท่านดร.คุณธานีเลิศพันธ์นะคะได้น้อมถวายเครื่องบูชาธรรม พวกเราพร้อมใจกันนะคะประนมมือนะคะ ร่วมอนุโมทนาด้วยกัน
สุขภาพแข็งแรงธรรมะรักษา
ค่ะสาธุ
เฮงๆร่ำรวย
ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ
ของจันดีดอกบัวคู่ดีที่สุด
สาธุค่ะ
เขาให้พูดอย่างนี้
ในวันพรุ่งนี้นะคะดอกบัว